ปตท.กับบริษัทบางกอกอินดัสเทรียลจำกัดแก๊สเนี่ยนะฮะนะครับเขาเรียกอีกอย่างก็ว่า BIG เนี่ยมีความมั่นใจพร้อมเดินหน้าเครื่องแยกก๊าซนะครับเครื่องแยกอากาศไฮเทคที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นในแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยในขณะนี้ซึ่งเป็นนวัตกรรมชั้นสูงในการใช้ประโยชน์จากพลังงานความเย็นนะครับความเย็นนี่เดี๋ยวกันยาตุลานี่ก็จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วอากาศก็จะเย็นลงนะครับซึ่งที่ได้จากการเปลี่ยนสถานะก๊าซธรรมชาติของเหลวหรือ
ค่ะ
LNG นะครับช่วยเพิ่มความสามารถในการผลิตก๊าซอุตสาหกรรมและออกซิเจนรองรับความต้องการด้านสาธารณสุขด้วยและครับลดการพึ่งพาการใช้ไฟฟ้าในกระบวนการแยกอากาศทำให้การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศนั้นลดลงด้วยนะครับซึ่งปตท.และก็ BIG เนี่ยได้ร่วมมือกันศึกษาต่อยอดนวัตกรรมการใช้ประโยชน์จากความเย็นดังกล่าวแล้วยังมีประสิทธิภาพด้วยนะครับและก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทำให้โรงแยกอากาศ MAP เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับที่สามารถผลิตก๊าซอุตสาหกรรมจากความเย็นนี่แหละนะครับเข้าสู่กระบวนการแปรสภาพ LNG ไม่ว่าจะเป็นก๊าซออกซิเจนเนี่ยนะออกซิเจนไนโตรเจนและก็อาร์กอนด้วยนะครับช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศได้กว่า 28,000 ตันต่อปีเลยนะครับอันเนื่องมาจากการลดการใช้ไฟฟ้านั่นเองซึ่งก็ถือว่าเป็นกระบวนการแยกอากาศออกจากกันนั่นเองนะครับ